ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเพราะผม PrinceBU กับ FIFA Online 3 นะครับ วันนี้จะมาเปิดการ์ดกิจกรรมแลกเชลเป็น cash นะครับต้อนรับวันเด็กนะครับปี 60 นะครับ แล้ววันที่แจกก็คือนี่ครับ2อย่างก็คือ2อย่างก็คือการ์ด แต้มนะครับตีบวกนะครับ เดี๋ยว รวมกัน2ครั้งมันแลกได้2ครั้งรวมกัน2ครั้งก็ 60,000 นะครับ เอาก่อนเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็นี่ครับการ์ดรวมปีนะครับ top 4 14T base 5 14 World Cup base 5 10 World Cup base 5 06 World Cup base 5 10U base 5 08E base 5 และ 06U base 5 นะครับจำนวนทั้งสิ้น2ใบ นะครับโอเค แต้มมันไม่มีอะไรให้เปิดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยคืนนี้นะครับผมเลสเตอร์กับเชลซีนะครับก็ มีความอินดี้ครับขอทายก่อนขอทายก่อน <laughs> ขอนะครับขอเป็นแทงสวนแล้วกันครับขอเป็นเลสเตอร์ครับ มีความอินดี้โอเคสบายใจและทายผล โอเคครับเปิดการ์ดดีกว่า นะครับ2ใบ top 5นะครับมาลุ้นกันครับว่าจะเจงเฮงหรือเจ๊งนะฮะใบแรกฮะ คาร์ลอสเว้ยคาร์ลอสโอ้โหมาถึงก็เฮแตกเลยครับ โรเบโตคาร์ลอสนะครับ อดีตกองหน้าขวัญใจวัยเด็กนะครับพี่มันเล่นแบ็คซ้ายไม่ใช่เหรอพี่ก็สมัยเด็กๆกลัวไปเล่นหน้าวินนิ่ง3กลัวไปคู่กับโรนัลโดอ้วนน่ะ <laughs> เลยเรียกกองหน้าแม่งเลยครับ <laughs> นะครับต่อไปโอเคใบที่2จะได้คาร์ลอสอีกใบหรือเปล่าวะ <laughs> ก็เสียวๆอยู่ เปิดเลย โอ้ย โอ้แจ็คพอตครับแม่ สรุปบทสรุปได้เลยครับว่าเพลงครับรวดนี้โอ้โห ขอบคุณนะฮะขอบคุณเจมนะฮะก็นานๆจะมีความดีกับผมสักทีนะฮะ เอาแล้วกูได้ตังค์กินนมแล้ว <laughs> โอเค แต่ คลิปนี้นะครับผมมี10,000 cash ผมก็อยากจะรู้ว่าดวงผมกำลังดีต่อเนื่องผมก็จะเปิดอันนี้ต่อ น่าจะซื้อได้สักสองอันแหละ นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะ cash ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไร โอเคครับซื้อมา2กล่อง เผื่อดวงเด็ดได้ World Best กับชาวบ้านเขาผมนี่ตะลึงตึงตังเลย2ใบเลย นะผมเสียวว่าจะได้ตังก่อนเพื่อนเลยนะอ้าว top 30เอามาดิเอาดิ top 30มา ได้เบิ้ลเลยครับถือว่าโอเคครับ top 30นะครับ โอ้แต่อยากได้อันนี้มากกว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ได้ครับขอให้มันได้ตังค์เยอะๆ <laughs> ก็โอเคแล้วเอาโอเคมาลุ้นกันต่อเลยแล้วกัน ใบแรกครับผม ป๊าบเข้าให้ โถยโรนัลโด <laughs> เออเอาโอเคไม่เป็นไร ใบที่สองใบที่สอง ใบที่สองนะครับใบที่สองอ้าว รามอนครับผม โอเคเลยฮะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว patch ใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับ หน้าฟีฟ่าเพจฟีฟ่าออนไลน์3ไทยนะครับ ก็เจอกันเร็วๆนี้นะครับ แสดงว่าอีกไม่นานครับอีกนะครับ ก็ไม่น่าจะพ้นเดือนนี้เดี๋ยวไม่ก็ปลายเดือนนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิปให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ